สวัสดีครับ ในสุภาษิตไทยของเรานะครับจะมีคำกล่าวไว้ว่านะครับสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลนะครับ ซึ่งการใช้คำพูดเนี่ยนะครับจะสะท้อนถึงตัวผู้พูดนะครับอยู่2แบบนะครับ อย่างแรกก็คือว่าผู้พูดเนี่ยเป็นคนที่มีมารยาทนะครับอัธยาศัยที่ดีหรือเปล่า มีความสุภาพ มีความเห็นอกเห็นใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับก็คือแสดงถึงความหยาบคาย แข็งกร้าว โหดร้าย เกรี้ยวกราด หรือแม้กระทั่งคุกคามนะครับคำถามก็คือว่าเราชอบคำพูดแบบไหนครับ แล้วที่สำคัญถัดมานะครับก็คือว่าแล้วตัวเราเองล่ะเป็นคนใช้คำพูดประเภทไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับการที่เราจะใช้คำพูดแบบที่สุภาพเห็นอกเห็นใจนะครับอัธยาศัยดีงาม หรือเป็นคนหยาบคายโหดร้ายเกรี้ยวกราดคุกคามเนี่ยนะครับ เราต้องตระหนักนะครับว่าเราเนี่ยเป็นผู้เลือกนะครับเป็นคนตัดสินใจนะครับว่าเราเนี่ยจะเป็นคนแบบไหนนะครับแล้วจะเลือกใช้คำพูดแบบแรกหรือแบบที่2นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับมีผู้คนมากมายนะครับที่รู้สึกว่าเราเนี่ยได้ยินข่าวสารนะครับได้รับคำพูดเนี่ยที่เชิงลบเสียดสีให้ร้ายคนอื่นเนี่ยมากมายก่ายกองนะครับจนทำให้เราเองเนี่ยบางทีก็รู้สึกเครียดนะครับหรือว่าหลายๆท่านเนี่ยถึงขั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเลยทีเดียวนะครับแล้วเราก็รู้ดีนะครับว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของปัญหาของสังคมนะครับซึ่งจะส่งผลนะครับไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมนะครับให้เรานะครับกับผู้อื่นเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แย่ลงด้อยลงนะครับรวมทั้งความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราด้วยนะครับดังนั้นนะครับประเด็นก็คือว่าเราเนี่ยจะเลือกเป็นอะไรนะครับเราจะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานะครับหรือว่าเราจะเลือกเป็นส่วนหนึ่งของทางแก้ปัญหานะครับวันนี้นะครับจะมาเล่าให้ฟังนะครับถึงหนังสือนะครับเล่มนี้นะครับชื่อชีวิตนะครับชีวิตดีขึ้นได้ด้วยวิธีคิดและวิธีพูดที่ดีนะครับหรือภาษาอังกฤษก็คือ Positive Words Powerful Results นะครับซึ่งเขียนโดยดร. Hal Urban นะครับพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ B Media นะครับพิมพ์มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับหลายปีมากแล้วนะครับซึ่งดร. Hal Urban เนี่ยนะครับก็จบทางด้านปริญญาเอกนะครับด้านจิตวิทยานะครับรวมทั้งนะครับได้เป็นครูนะครับสอนทั้งในระดับมัธยมและมหาวิทยาลัยเลยนะครับรวมทั้งเป็นนักบรรยายนะครับเกี่ยวกับการมีชีวิตที่ดีนะครับบุคลิกภาพนะครับและความสัมพันธ์ที่ดีนะครับที่มีผลต่อคุณภาพของชีวิตนะครับดังนั้นนะครับดร. Hal Urban นะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับก็มาถ่ายทอดนะครับประสบการณ์ตรงนะครับในแง่ของการที่ปลูกฝังนะครับแนวคิดดีๆวิธีการพูดที่ดีนะครับให้กับเด็กมัธยมของอเมริกาเนี่ยมากมายรวมทั้งมีส่วนร่วมในการก่อตั้งโครงการนะครับสำหรับโรงเรียนและชุมชนในแต่ละเมืองต่างๆนะครับเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมและสังคมที่ดีนะครับให้กับเมืองหรือว่าโรงเรียนนั้นๆด้วยนะครับงั้นตรงนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดของหนังสือเล่มนี้พูดถึงอะไรบ้างนะครับซึ่งดร. Hal Urban เนี่ยได้ย้ำนะครับว่า คำพูดแค่ไม่กี่คำเนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างนะครับหรือทำลายนะครับชีวิตของคนได้เลยนะครับดร. Hal Urban เนี่ยนะครับย้ำว่านะครับจริงๆแล้วสิ่งที่เขาเขียนในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาไม่ได้คิดสูตรอะไรสร้างอะไรใหม่ขึ้นมาเลยนะครับเขาเพียงแค่เอาความจริงเนี่ยที่ทุกๆคนรู้อยู่แล้วแล้วก็ตระหนักอยู่แล้วเนี่ยเอามาบอกเล่าออกมาย้ำเตือนนะครับแล้วก็รณรงค์นะครับให้พวกเราเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับและนำไปใช้นะครับในทุกสถานที่นะครับซึ่งในที่นี้เขาจะแบ่งเป็นครอบครัวนะครับโรงเรียนนะครับสถานที่ทำงานนะครับแล้วก็สถานที่กิจกรรมต่างๆนะครับเช่นสนามกีฬานะครับในการที่เราเลือกไปแบ่งใช้นะครับหากว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของทางแก้นะครับเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหานะครับและวัตถุประสงค์นะครับของหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือว่าต้องการนะครับให้พวกเราเนี่ยนะครับตระหนักนะครับถึงผลกระทบนะครับของคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยมีต่อผู้อื่นแล้วก็มีต่อตัวเราเองยังไงบ้างนะครับและอันที่2นะครับก็คือว่ากระตุ้นเนี่ยให้เราเนี่ยเลือกใช้คำพูดนะครับที่ให้กำลังใจต่อชีวิตนะครับซึ่งจะมีผลดีทั้งผู้ฟังรวมทั้งผู้พูดอย่างตัวเราเองด้วยนะครับซึ่งผลกระทบของคำพูดเนี่ยนะครับที่มีต่อเราและผู้อื่นเนี่ยนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับลองฟังนะครับตัวอย่างแรกนะครับ ทำลาย เจ็บปวด เครียดเกลียดชังหม่นหมองโง่เง่าพังทลายขัดแย้งจู่โจมเศร้า บ่น ตายปัญญาอ่อนกังวล นะครับเราฟังคำพวกนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ <laughs> นะครับตอนนี้เราลองมาฟังตัวอย่างที่2นะครับชุดที่2นะครับ อบอุ่น รัก รื่นเริงเมตตา วันหยุด ลูกหมา สงบ ความหวัง สวยงามความดียุติธรรม กล้าหาญ มั่นใจ ให้อภัย ศรัทธา สำเร็จ กอด เคารพ ชมเชยเข้มแข็ง ฉลอง ยกย่อง นะครับคำกลุ่มที่2เนี้ยเราฟังแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับ นะครับมีคำกล่าวนะครับเขาบอกว่าปากกาเนี่ยคืออาวุธนะครับเพราะว่าจริงๆสามารถสร้างหรือทำลายคนได้เลยนะครับฉะนั้นนะครับลิ้นและปากของเราเนี่ยนะครับคำพูดจากปากของเราเนี่ยนะครับก็เป็นอาวุธด้วยเช่นกันเราต้องตระหนักตรงนี้ไว้นะครับเราสามารถ break หรือ break นะครับ make หรือ break นะครับก็คือจะสร้างหรือทำลายชีวิตใครบางคนด้วยปากของเราได้เลยนะครับนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับให้นึกง่ายๆนะครับชีวิตของพวกเราทุกวันนี้นะครับ มาเป็นตัวเป็นตนอยู่ทุกวันนี้ดีมากดีน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับมันมาจากการตัดสินใจของเราในอดีตนะครับซึ่งจริงๆมันก็มาจากเสียงที่ตัวเราเนี่ยคุยกับตัวเราเองนะครับรวมทั้งนะครับคำพูดบางคำของคนบางคนนะครับ ที่พูดกับเรานะครับในช่วงเวลาสำคัญที่เราต้องตัดสินใจกับชีวิตเรานั่นแหละครับถึงนำตัวตนเรามาเป็นอย่างปัจจุบันนี้นะครับนี่คือความสำคัญของคำพูดเลยนะครับที่ผู้เขียนนะครับ Dr. Hal เนี่ยนะครับเขาเน้นย้ำนะครับให้เราตระหนักเข้าใจตรงนี้นะครับลองนึกถึงนะครับเด็กนะครับที่ถูกพ่อแม่ตะคอกบ่นว่าตลอดเสมอนะครับว่าโง่นะครับไม่เคยทำอะไรถูกเลยเหรอชีวิตนี้ไม่คิดจะทำอะไรดีๆบ้างเลยเหรอนะครับประมาณอย่างเงี้ยเราคิดว่าเด็กคนนั้นเนี่ย จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับ จะมีความกล้าในการตัดสินใจมากน้อยแค่ไหนครับนะครับและยิ่งถ้าหากว่าเมื่อเด็กคนนั้นเนี่ยทำสิ่งดีๆทำเรื่องดีๆเนี่ยแต่ไม่เคยได้รับคำชมหรือว่าไม่เคยได้รับกำลังใจเลยเนี่ยเราคิดว่าเด็กคนนี้โตขึ้นมาจะเป็นคนแบบไหนครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องตระหนักไว้นะครับไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เพราะว่าคนคนหนึ่งเนี่ยโตขึ้นมาหรือว่าผ่านชีวิตมาถึงจุดหนึ่งเหมือนที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับอย่างเราทุกวันนี้ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับมันก็เกิดจากเสียงที่เราพูดในหัวของตัวเราเองหรืออาจจะเป็นเสียงที่พ่อแม่หรือคนบางคนเนี่ยพูดกับเราในบางโมเมนต์หรือบางขณะนั่นเองนะครับคำพูดที่แย่นะครับยกตัวอย่างนะครับคำพูดที่แย่4ประเภทนะครับแบ่งออกเป็น4กลุ่มนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือการพูดสบถนะครับพูดหยาบคาย นะครับให้เรานึกง่ายๆนะครับคนที่มีการศึกษาคนที่มีมารยาทเนี่ยก็จะพูดแบบนี้ไหมก็จะพูดหยาบคายพูดสบถหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะแสดงถึงตัวตนนะครับว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนนะครับให้คนที่ได้ยินคำพูดของเราเนี่ยเขาได้รู้แล้วก็ตีความนะครับว่าเราเป็นคนแบบนั้นนะครับประเภทที่2นะครับก็คือคำพูดจำพวกบ่นนะครับโอดครวญคร่ำครวญนะครับซึ่งหากเราเป็นคนแบบนี้นะครับให้เราทดลองดูนะครับว่าตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับเราถ้าเราไม่บ่นเลยเนี่ยทำได้ไหม ซึ่ง Dr. Hal เนี่ยเขาทดลองกับนักเรียนตัวเองนะครับซึ่งก็โอ้โหได้รับความสนุกสนานแล้วก็ได้รับความสนใจจากนักเรียนไปพอสมควรเลยนะครับคนที่ตั้งใจเขาก็จะสังเกตตัวเองนะครับหลายคนนะครับกลับมาบอกเขานะครับบอกว่าโอ้โหเป็นสิ่งที่ยากมากเขาไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยบ่นเยอะขนาดนั้นเลยนะครับบ่นเยอะขนาดนั้นเลยแล้วเขาก็ยกตัวอย่างเพื่อนของเขาคนหนึ่งนะครับซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยเป็นโปลิโอนะครับทำให้นะครับอัมพาตนะครับตลอดชีวิตตั้งแต่เด็กเลยนะครับขยับได้เพียงแค่หัวนะครับแล้วก็มือนะครับตั้งแต่ข้อมือขึ้นมาแล้วก็ส่วนหัวเท่านั้นนะครับแล้วก็พูดแต่ยังพูดได้อยู่นะครับฉะนั้นเพื่อนของเขาคนนี้เป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเพราะว่าเพื่อนของเขาคนนี้ไม่เคยบ่นไม่เคยโอดครวญคร่ำครวญอะไรเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนคนนี้เขาบอกว่าเขาอะ คืออดีตเนี่ยเขาทำอะไรกับมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขาอะแค่ไม่อยากใช้ชีวิตช่วงที่เหลือของชีวิตเนี่ยกับความโกรธนะครับเกลี้ยกล่อมนะครับสงสารตัวเองหรือมานั่งโอดครวญนะครับโชคชะตาของตัวเองนะครับเพื่อนของเขาคนนี้เขาบอกว่าเขาเลือกนะครับเขาเป็นผู้เลือกที่จะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมีความสุขให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วก็ขอบคุณชีวิตนะครับช่วงที่เหลือของชีวิตนะครับ enjoy life นะครับโดยการที่เพ่งมองนะครับเลือกมองแต่สิ่งดีๆที่เกิดในชีวิตของเขา นะครับฉะนั้นการมองมุมมองเนี่ยก็จะมีผลนะครับสะท้อนนะครับว่าคนคนนั้นเนี่ยคือขี้บ่นมากน้อยแค่ไหนโอดครวญมากน้อยแค่ไหนนะครับประเภทที่3นะครับก็คือคำพูดที่เห็นแก่ตัวนะครับคำพูดที่ทำร้ายผู้อื่นนะครับ เราทุกคนเนี่ยนะครับจะเคยอยู่แล้วนะครับมีประสบการณ์นะครับเจ็บปวดจากคำพูดของเพื่อนเราหรือของคนอื่นนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยหลายๆครั้งนะครับโดยเฉพาะคำพูดจากเพื่อนเนี่ยบางทีเพื่อนเขาแค่แซวเราแหย่เรานะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายความรู้สึกเราเท่านั้นหรือเป็นเรื่องของแค่ความคึกคะนองเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราโดนเองเนี่ยบางทีเราพูดเนี่ยเราไม่คิดแต่เวลาเราโดนเองเนี่ยมันเจ็บเราเป็นไหมครับแต่เวลาพูดเนี่ยเราไม่คิดหรอกแล้วบางทีเราก็ลืมไปแล้วด้วยนะครับแต่ตรงนี้เราต้อง ตระหนักนะครับว่าเราเนี่ยสามารถใช้คำพูดของเราเนี่ยเป็นอาวุธทำร้ายผู้อื่นได้นะครับแล้วในทางกลับกันนะครับถ้าเราใช้คำพูดแบบนี้นะครับโอกาสสูงมากที่เราจะโดนตอบโต้กลับมาด้วยความคำพูดที่รุนแรงหรือแม้กระทั่งทะเลาะเบาะแว้งผิดใจกันไปเลยนะครับประเภทที่4นะครับก็คือคำพูดที่ไม่เกรงใจผู้อื่นไม่แสดงถึงความเกรงใจนะครับฉะนั้นโดยสรุปนะครับคำพูดที่แย่4ประเภทนะครับก็คือพูดสบถหยาบคายนะครับขี้บ่นคร่ำครวญโอดครวญนะครับแล้วก็คำพูดที่เห็นแก่ตัวทำร้ายผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะครับและอย่างที่4นี่คือคำพูดที่ไม่เกรงใจที่ไม่ไว้หน้าผู้อื่นนะครับวิธีทางแก้นะครับ Dr. Hal เขาก็ให้ทางแก้นะครับก็คือว่าให้เราเลือก3คำแย่ๆเนี่ยไอเนี่ยใน4กลุ่มนี้3คำแย่ๆที่เราอยากจะเลิกพูด นะครับแล้วเอากระดาษเปล่าขนาดนามบัตรเนี่ย3ใบใส่ในนามบัตรเนี่ยเขียนในนามบัตรเนี่ยคำละ1ใบ แล้วทุกทั้งวันเนี่ยเราพกติดตัวไว้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา พูดคำแย่ๆ3คำนี้ให้เราจดติด จุดนะครับจุดหรือว่าขีด1ขีดนะครับทุกครั้งที่พูดนะ1ขีดหรือ1จุดลงไปในกระดาษที่พูดคำนั้นๆอยู่แล้วสิ้นวันเนี่ยนะครับเรามาดูกันว่าเราพูดไอ้3คำแย่ๆเนี้ยบ่อยแค่ไหน แล้วถ้าหากว่าเราตั้งใจจะเลิกนะครับมันจะเตือนสติเราทุกครั้งที่เราจดมันจะเตือนสติเราแล้วเราก็จะไวขึ้นเรื่อยๆนะครับในการที่เราจะหยุดพูดนะครับไม่พูดคำแย่ๆเหล่านี้นะครับแล้วในที่สุดนะครับเราก็จะเลิกพูดคำพูดที่มันไม่ดีตรงนี้ออกไปได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ คือโดยธรรมชาติเนี่ยเราคำพูดเนี่ยมันจะออกมาจากความคิดในหัวของเราดังนั้นเวลาเราคิดอะไรในใจเนี่ยหลายหลายครั้งเนี่ยเราจะเผลอออกมาทางคำพูดดังนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือควบคุมสิ่งที่อยู่ในใจของเรา นะครับสิ่งที่อยู่ในใจของเรานะครับซึ่งวิธีการก็คือว่าเราไม่เอาเรื่องแย่ๆเข้ามาในใจของเราตั้งแต่ต้นเลยให้นึกง่ายๆนะครับก็คือว่าถ้าใครเนี่ยถือขยะหรือถืออะไรไม่ดีเนี่ยเข้ามาทิ้งในบ้านของเราเราไม่ happy เราไม่ยอมอยู่แล้วใช่ไหมครับฉะนั้นเช่นเดียวกันนะครับในหัวสมองในจิตใจของเรานะครับเราก็ต้องอย่ายอมนะครับให้ใครเอาขยะมาทิ้งในจิตใจ เอาขยะมาทิ้งในสมองของเรานะครับและที่สำคัญนะครับเราอย่าไปเอาขยะมาทิ้งเองด้วยซ้ำนะครับหนึ่งคือต้องป้องกันไม่ให้ใครเอาขยะมาทิ้งในสมองในจิตใจของเรานะแล้ว2ก็คือตัวเราเองนี่แหละอย่าไปหยิบของไม่ดีมาในบ้านของตัวเราเองหรือมาอยู่ในสมองในจิตใจของตัวเราเองนะครับแล้วเทคนิคที่2นะครับให้เราเริ่มต้นวันนะครับวันใหม่ของเราทุกเช้าเนี่ยด้วยสิ่งดีๆนะครับไม่ใช่ตอนเช้าไปอ่านข่าวร้ายติฉินนินทานะครับไปไถเน็ตนะครับอ่านแต่เรื่องนินทาคนอื่นนะครับอิจฉาคนอื่นไม่เอานะครับให้เราเริ่มต้นเช้าวันใหม่นะครับด้วยสิ่งดีๆนะครับอาจจะฟังข้อมูลดีๆพอดแคสต์ดีๆสร้างแรงบันดาลใจฟังธรรมะนะครับอ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็พูดคุยกับตัวเองนะครับอาจจะมองในกระจกพูดคุยนะครับสิ่งดีๆเรื่องดีๆให้กำลังใจตัวเราเองนะซึ่งตรงนี้เนี่ยช่วงที่เหลือของวันมันก็จะทำให้เราเนี่ยพูดแต่สิ่งดีๆออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะครับโดยที่ทักโดยส่วนใหญ่นะครับมาต่อมานะครับก็คือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราเจอเพื่อนฝูงหรือเจอใครเนี่ยครับเราก็จะทักทายกันด้วยคำพูดมาตรฐานอย่างเช่นว่าไปไหนมากินข้าวหรือยังเป็นไงบ้างหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับดร.ฮาวเนี่ยนะครับอยากให้เราเนี่ยนะ ฝึกนะครับในการพูดคุยบทสนทนาหรือการทักทายนะครับในการที่ให้มันมีความหมายที่ดีนะครับมากกว่าแค่ทักสักแต่ว่าทักทายกันนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า strategically positive นะครับก็คือว่าอย่างเช่นเราทักทายว่าเป็น วันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้เจอเรื่องดีๆอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสินะครับหรือในบทสนทนานะครับก็อาจจะคุยว่าวันพิเศษของเธอเนี่ยคือวันอะไรเพราะอะไรหรือสถานที่ดีๆที่เธอไปมาเนี่ยชอบที่สุดคือที่ไหนคือคุยชวนคุยในเรื่องที่มันมีความหมายดีๆไม่ใช่สักแต่ว่าคุยทักทายกันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะมี3สิ่งนะครับที่จะส่งเสริมนะครับให้คำพูดของเราเนี่ยมีความหมายยิ่งขึ้นมีน้ำหนักยิ่งขึ้นเพราะเวลาเราพูดดีๆทำสิ่งดีๆเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบแวดล้อมเนี่ยซึ่งตรงนี้เขายกตัวอย่างมาเป็นอีก3สิ่งที่ทำให้คำพูดของเราเนี่ยมีความหมายมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของน้ำเสียง นะครับจากการวิจัยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วน้ำเสียงเนี่ยมีผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้ฟังเนี่ยมากกว่าคำพูดด้วยซ้ำนะครับอย่างที่2ก็คือภาษากายจากการวิจัยนี่เลยนะครับภาษากายเนี่ยมีผลกระทบนะครับต่อความรู้สึกของผู้ฟังเนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับคือท่าทางของเราเนี่ยมัน convince หรือมันส่งเสริมสนับสนุนกับคำพูดน้ำเสียงของเราหรือเปล่า 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับมีผลต่อความรู้สึกของผู้ฟังนะครับ น้ำเสียงภาษากายนะครับอย่างที่3นะครับก็คือการสัมผัส อย่างสุภาพและเหมาะสม นะครับมันจะตอกย้ำนะครับคำพูดของเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือการที่เรานะครับฟังนะครับแล้วก็คิดก่อนที่เราจะพูดออกไปนะครับเพราะการที่เราจะพูดอะไรดีๆออกไปได้เนี่ยเราต้องคิดดีๆก่อนด้วย นะครับมันก็คือการที่เรามองเห็นสิ่งดีๆนั่นแหละมันจะทำให้เราคิดดีนะครับดังนั้นนะครับเราจะต้องฝึกเป็นนักจับถูก นะครับไม่ใช่นักจับผิดนะครับต้องเป็นนักจับถูกก็คือมองหาสิ่งดีๆเราถึงจะมีความคิดที่ดีๆเราถึงจะพูดสิ่งดีๆออกมาได้นะครับเรามองหาสิ่งไหนนะครับเราก็จะมองเห็นสิ่งนั้นนะครับเมื่อเราเป็นนักจับถูกแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีแต่คำพูดที่เต็มไปด้วยความรักนะครับแล้วเราก็จะกลายเป็นที่เขาเรียกว่านักให้กำลังใจชีวิตนักให้กำลังใจชีวิตนะครับหรือที่เขาเรียกว่า life enhancer นะครับตรงนี้ทุกครั้งที่เราพูดนะครับคนก็จะรู้สึกดีเราก็จะได้แต่กำลังใจที่ดีการสนับสนุนที่ดีจากเราไปนะครับ3รูปแบบหลักๆนะครับในการนำไปใช้นะครับอย่างแรกรูปแบบแรกเลยนะครับก็คือการพูดสอบถามแสดงความสนใจคู่สนทนานะครับมนุษย์ทุกคนนะครับต้องการความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ รวมทั้งตัวเราก็เป็นถูกไหมครับฉะนั้นเกิดอยากให้เราเปลี่ยนเนี่ยมาคิดว่าเราเนี่ยให้โอกาสคู่สนทนาของเราเนี่ยได้รู้สึกนะครับว่าเขาตัวเองเป็นผู้สำคัญด้วยไม่ใช่เรามุ่งหาแต่ความสำคัญเข้าตัวเรานะครับให้คู่สนทนาของเราเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญด้วยซึ่งตรงนี้ Dr. Hal เนี่ยได้ยกตัวอย่างจากหลักการของคุณเดลคาร์เนกี้นะครับมาสอนไว้นะครับก็คืออย่างแรกก็คือว่าสนใจเขาอย่างจริงจังนะครับ2ก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ3ก็คือจำชื่อของเขาให้ได้นะครับเพราะว่าเสียงที่เพราะที่สุดสำหรับคนคนหนึ่งนะครับก็คือเสียงเรียกชื่อของตัวคนคนนั้นนั่นเองนะครับแล้วถัดมานะครับก็คือเป็นนักฟังที่ดีนะครับสนับสนุนนะครับให้เขาพูดถึงตัวเขาเองนะครับหรือพูดถึงสิ่งที่เขาสนใจนะครับแล้วถัดมานะครับก็คือทำให้เขารู้สึกว่าเขาว่าเป็นคนสำคัญอย่างจริงใจด้วยนะครับอย่างจริงใจนะครับให้เรารู้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญสำหรับเราจริงๆนะครับดังนั้นโดยสรุปนะครับหลักการของคุณเดลคาร์เนกี้เนี่ยที่คุณฮาวเนี่ยมาพูดถึงก็คือว่านั่นก็คือรอยยิ้มและการตั้งใจฟัง อย่างจริงใจนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้สร้างบรรยากาศนะครับเราเป็น Life Enhancer ที่ดีได้ด้วยนะครับถัดมานะครับก็คือว่ารูปแบบที่2ในการนำไปใช้นะรูปแบบแรกก็คือว่าผู้สอบถามแสดงความสนใจคู่สนทนาเนาะนะครับอย่างที่2ก็คือการพูดให้กำลังใจสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นนะครับอย่างที่3ก็คือการพูดชมเชยให้เกียรติเสริมกำลังใจนะครับความรู้สึกการของการให้คำชมผู้อื่นนะครับจะยอดเยี่ยมนะครับพอๆกับการที่เราได้รับคำชมเองนะครับเพราะว่าการที่เราเป็นผู้ให้เนี่ยหลายๆ ครั้งนะครับจริงๆแทบจะทุกครั้งเลยนะครับ มีความสุขมากกว่าการเป็นผู้รับอีกนะครับนั้นเราสามารถเนี่ยใช้ทั้ง 3 รูปแบบนี้ได้เนี่ยในสถานการณ์สถานที่ต่างๆนะครับเช่น Dr. Hal เขายกตัวอย่างเนี่ยนะครับเราไปทานอาหารเขาอะไปทานอาหารแล้วอาหารมื้อนั้นเนี่ยอร่อยมากแทนที่เขาจะแค่ฝาก คำชมไปกับพนักงานบริการนะครับเขากับเพื่อนเนี่ยถึงขนาดนะครับขอเข้าไปในครัวได้ไหมแล้วไปเจอพ่อครัวนะครับไปเจอเชฟนะครับแล้วกล่าวชมด้วยตัวเองเลยนะครับซึ่งเขามั่นใจมากๆนะครับว่าตรงนี้นะมันจะเป็นขวัญกำลังใจที่ดีให้กับเชฟมากเลยนะครับเพราะว่าพนักงานบริการเนี่ยไปชมหรือเปล่าไปบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือไปบอกอาจจะบอกแค่ว่าเอ้ย ลูกค้าชอบนะซึ่งตรงนี้ผลกระทบเนี่ยมันไม่เท่ากันหรือในการที่เดินทางครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ Dr. Hal เนี่ยนะครับ กับเพื่อนเนี่ยนะครับเขาไปเดินทางแล้วเจอ flight delay นานมากนะครับโอ้โหผู้โดยสารก็บ่นนะครับโจมตีพนักงานเช็คอินเยอะแยะมากมายเลยนะครับจนชนิดที่ว่าถ้าเป็นตัวเขาเองเนี่ยเขาก็คงไม่ happy แล้วอาจจะหัวเสียระเบิดไปแล้วนะครับแต่พนักงานคนนั้นเนี่ยรับสถานการณ์ได้ดีมากนะครับถึงขนาดที่เพื่อนของเขาเนี่ยกล่าวชมเลยโอ้โหน้องเก่งมากแบบเฮ้ยใจเย็นมากเลยน้อง สุดยอดมากเลยพี่ชื่นชมนะเราไม่เท่านั้นนะครับเพื่อนของเขาเนี่ยถึงขนาดขอชื่อนามสกุลแล้วก็หมายเลขพนักงานเลยนะครับบอกว่าเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเขียนจดหมายไปชื่นชมน้องที่บริษัทว่าน้องเนี่ยสุดยอดมากทำดีโลกต้องรู้นะครับจะให้บริษัทน้องรู้นะครับแล้ว1ปีถัดมานะครับ Dr. Hal ก็ไปเจอพนักงานคนนี้อีกนะครับทำหน้าที่เช็คอิน flight ของ Dr. Hal นะครับ Dr. Hal ก็ไปพูดคุยบอกเฮ้ยจำได้ไหมเนี่ยเขามาเช็คอินเนี่ยช่วงนี้ปีที่แล้วมีสถานการณ์อย่างนี้พนักงานคนนี้นะครับแทนที่จะแบบคือมันเป็นสถานการณ์ที่แย่มากนะครับแต่พนักงานคนนี้ไม่ได้จำสถานการณ์ที่แย่ที่โดนด่าโดนโวยวายนะครับแต่พนักงานคนนี้ยิ้ม นะครับแล้วก็ คือเรียกว่า จำได้นะครับว่าเฮ้ยสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เพื่อนเขาชื่นชมนะครับถึงขนาดเนี่ยเขียนจดหมายไปชมเขาให้หัวหน้างานเขาแล้วหัวหน้างานเขาเนี่ยก็มาชื่นชมนะครับได้รับผลงานที่ดีนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็คือมันเป็นเรื่องของการที่ การดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยในตัวผู้อื่นออกมานะครับฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเป็นคนดีได้นะครับในการที่เราเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับช่วยในการที่ดึงสิ่งที่ดีที่สุดของคนอื่นออกมาได้นะครับ Dr. Hal นะครับให้หลักนะครับ 5A นะครับเพื่อการสื่อสารที่ดีนะครับ 5A นะครับ A แรกนะครับก็คือ attention นะครับก็คือความใส่ใจ นะครับความใส่ใจต่อคู่สนทนาของเรานะครับ2ก็คือ appreciation นะครับก็คือความชื่นชมนะครับการกล่าวขอบคุณกล่าวชื่นชมเขานะครับอย่างที่3ก็คือ ask นะครับก็คือการสอบถามนะครับถามถึงความสุขความกังวลของเขานะครับถามเขานะครับว่าเราจะช่วยเขายังไงได้บ้างนะครับอย่างที่4นะครับก็คือ affection นะครับก็คือเรื่องของการถึงแสดงถึงความรักนะครับความเสน่หานะครับและ A ที่5นะครับก็คือ affirm นะครับก็คือเสริมสร้างให้กำลังใจ 5A นะครับดังนั้นนะครับสิ่งสำคัญนะครับก็คือว่ากฎทองของความสัมพันธ์นะครับเราต้องตระหนักแล้วเราต้องรู้นะครับกฎทองของความสัมพันธ์ก็คือจงปฏิบัติต่อผู้อื่นนะครับเหมือนที่อยากให้ผู้อื่นเนี่ยปฏิบัติต่อเรานะครับนอกจากนั้นนะครับการทำให้ผู้อื่นหัวเราะอารมณ์ดีขึ้นนะครับก็ไม่เพียงแต่จะช่วยเรื่องความสัมพันธ์เท่านั้นนะครับแต่ยังมีผลดีนะครับที่พิสูจน์แล้วด้วยนะครับว่าจะช่วยให้ทั้งผู้พูดและผู้ฟังเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นนะครับ Dr. Hal เขาก็แนะนำนะครับให้เราเนี่ยหาแล้วก็รวบรวมเรื่องขำขันเอาไว้นะครับเอาไว้แบ่งปันเอาไว้เล่าในวงสนทนานะครับเพื่อปรับสภาพแวดล้อมนะครับหรือว่าสร้างบรรยากาศนะครับที่ดีในวงสนทนานั้นด้วย นะครับซึ่งตรงนี้นะครับในตอนท้ายๆเนี่ย Dr. Hal เนี่ยเขาได้แยกการเลือกใช้คำพูดเนี่ยในแต่ละสถานที่แต่ละสถานการณ์ไว้ด้วยนะครับซึ่งหลักๆอย่างที่บอกไปเนาะก็จะมีทั้งในแง่ครอบครัวโรงเรียนสถานศึกษานะครับสถานที่ทำงานแล้วครับแล้วก็สถานที่ทำกิจกรรมต่างๆเช่นสนามกีฬาไว้ด้วยนะครับแต่ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างมาเฉพาะเรื่องของการที่ใช้กับครอบครัวของเรานะครับเพราะสถิติที่อเมริกาเนี่ยนะครับเขาพบว่านะครับเด็กคนหนึ่งเนี่ยนะครับใช้เวลานะครับในการดูโทรทัศน์ซึ่งตรงนี้น่าจะรวมหมายถึงปัจจุบันนะครับต้องรวมถึงไถเน็ตโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายด้วยนะครับนานถึงสัปดาห์ละ 1,680 นาทีเลยนะครับสัปดาห์ละ 1,680 นาทีเลยนะครับแต่นะครับพ่อแม่กับลูกเนี่ยสมาชิกในครอบครัวเนี่ยใช้เวลาพูดคุยแบบมีความหมายเนี่ยไม่ใช่แค่ทักทายกินข้าวหรือยังไปไหนมาทำอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่พูดคุยแบบมีความหมายกับลูกๆกับเด็กๆเนี่ยนะครับเด็กเนี่ยไถเน็ตดูโทรทัศน์สัปดาห์ละ 1,680 นาทีนะครับแต่ครอบครัวนี่นะครับใช้เวลาพูดคุยอย่างมีความหมายกันนะครับไม่ใช่หลักพันหลักร้อยนะครับสัปดาห์ละแค่3นาทีครึ่งเท่านั้นห่างกันเนี่ย 500-600 เท่าตัวเลยนะครับ 500-600 เท่าตัวเลยนะครับคุยกันอย่างมีความหมายแค่สัปดาห์ละ 3.5 นาทีเท่านั้นนะครับฉะนั้นนะครับเขาก็เลยรณรงค์นะครับให้สร้างช่วงเวลาที่ดีให้กับครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับอ่านหนังสือให้เด็กฟังตั้งแต่ยังเล็กเลยนะครับซึ่งเป็นการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันนะครับที่สำคัญมากนะครับสำหรับเด็กเล็กนะครับ2นะครับพูดคุยอย่างมีความหมายนะครับไม่ใช่สักแต่ว่าถามให้ตอบหรือแค่ทักทายกันตามมารยาทตามแบบเจอหน้ากันเท่านั้นนะครับแล้วถัดมานะครับก็คือสร้างบทสนทนาในระหว่างมื้ออาหาร นะครับไม่ใช่แค่พูดคุยกินกันชิดแชทกันเท่านั้นนะครับอะไรเป็นสิ่งที่ดีบ้างที่เกิดกับลูกในวันนี้อะไรสนุกที่สุดในวันนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับจะได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมีความหมายมากขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญนะครับก็คือต้องจับถูกอย่าลืมนะครับเราต้องเป็นนักจับถูกนะครับไม่ใช่นักจับผิดนะครับแต่หากมีสิ่งที่มันไม่เห็นพ้องต้องกันนะครับต้องแก้ไขตกลงกันนะครับ Dr. Hal เขาแนะนำนะครับว่าอย่าทำนะครับ3สิ่งนี้นะครับก็คือ1นะครับก็คือว่าพูดโดยที่ยังไม่ทันได้คิด นะครับ2นะครับก็คือตะโกนตะคอกนะครับขึ้นเสียงใส่กันนะครับแล้ว3นะครับก็คือ ตำหนิที่ตัวบุคคล เขาเป็นแบบนั้นเขาเป็นแบบนี้นะครับไม่เอานะครับแต่สิ่งที่ Dr. Hal เขาแนะนำนะครับก็คือ4สิ่งนี้นะครับก็คืออย่างแรกก็คือคิดก่อนที่จะพูดนะครับคิดก่อนที่จะพูดนะครับและหากกำลังโมโหจริงๆเลยนะครับให้นับ1ถึง10ในใจนะครับก่อนที่จะพูดอะไรออกมานับ1ถึง10ในใจก่อนนะครับ2ก็คือ รักษาน้ำเสียงให้ดีอย่าลืมนะครับน้ำเสียงเนี่ยมีผลต่อความรู้สึกของผู้ฟังมากกว่าคำพูดด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นน้ำเสียงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับซึ่งในที่นี้ผมจะอยากรวมถึง body language หรือภาษากายด้วยนะครับถัดมาข้อ3นะครับก็คือปลอบโยนอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้นะครับอย่างน้อยเราก็ต้องปลอบโยนให้ผู้ฟังให้สมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยรู้สึกโอเคก่อนนะครับและ4นะครับก็คือเน้นที่ตัวพฤติกรรม นะครับไม่ใช่ตัวบุคคลนะครับให้เน้นที่พฤติกรรมซึ่งจะแก้ไขได้แต่ตัวบุคคลเนี่ยมันจะไปแตะอีโก้ของเขานะครับแล้วมันจะแก้ไขไม่ได้แล้วมันจะยิ่งยิ่งทะเลาะกันเพราะว่ามันเป็นตัวตนของเขาอย่าไปแตะที่อีโก้ของเขาครับแตะที่พฤติกรรมนั้นๆที่ต้องพูดคุยหรือแก้ไขตกลงกันใหม่ นะครับเราอาจจะนะครับจัด Family Hour นะครับก็คือเป็นชั่วโมงคุณภาพของครอบครัวสัปดาห์ละ1ชั่วโมงสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับทำกิจกรรมร่วมกันนะครับพูดคุยดูหนังกินข้าวเดินเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับใช้เวลาร่วมกันนะครับและสุดท้ายนะครับที่ Dr. Hal เขาย้ำนะครับก็คือว่าทุกคำพูดที่เราพูดออกไปนะครับจริงๆแล้วมันฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายไม่เสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคำพูดเนี่ยมันออกไปฟรีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเวลาทุกครั้งที่เราพูดออกไปเนี่ยนะครับเราอยากสร้างความรู้สึกยังไงอย่างที่ผมยกตัวอย่างไว้ตอนต้นนะครับความรู้สึกที่มันแย่หดเหี่ยวหม่นหมองเศร้าหมองหรือความรู้สึกที่สดใสล่าเริงมีกำลังใจชมเชยชื่นชมกันนะครับตรงนี้นะครับเราเลือกได้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับก็คือว่าทุกครั้งที่เราพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยต่อให้มันฟรีก็เถอะนะครับเราเรียกกลับคืนมาไม่ได้นะครับเราพูดแล้วเนี่ยมันออกไปแล้วมันออกไปเลยนะครับฉะนั้นนะครับเราต้องรำลึกไว้นะครับไม่ใช่แค่เฉพาะสิ่งที่เรากินนะสิ่งที่เราเอาเข้าปากเนี่ยเราคือผู้เลือกนะครับว่าเราจะหยิบอะไรเข้าปากเราจะกินอะไรซึ่งจะทำให้สุขภาพเราเป็นแบบไหนนะครับเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่ออกจากปากของเรานะครับก็คือคำพูดของเราเนี่ยเราเป็นคนเลือกนะครับเราเป็นคนตัดสินใจนะครับว่าเราจะพูดคำพูดแบบไหนจะพูดอะไรออกจากปากของเราออกไปนะครับเพราะว่าเราเนี่ยนะครับไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าคำพูดดีๆของเราเนี่ยที่ออกจากปากของเราไปเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ฟังคนหนึ่งเนี่ยไปได้มากมายขนาดไหนนะครับให้เราตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้ไว้นะครับและโค้ดสุดท้ายนะครับที่ Dr. Hal อยากจะฝากเอาไว้นะครับก็คือคำว่ากุหลาบดอกเดียวนะครับ มีค่านะครับต่อคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ มากกว่าพวงหรีดทั้งพวงนะครับ ที่มอบให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ท่านที่ไหนที่สนใจนะครับ อยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพราะผมแนะนำนะครับ เพราะในนี้มีตัวอย่างการใช้คำพูดสถานการณ์ต่างๆ ที่เราต้องรู้นะครับ เพื่อนำไปใช้นะครับ ลองไปหาซื้อมาอ่านรายละเอียดดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ